Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับน้ำข้าวนะคะ วันนี้อาจจะงงๆว่านี่เป็นใครน้ำข้าวไง น้ำข้าวเอง เดี๋ยวก็รู้จักกันไปแหละอะวันนี้ไม่มีอะไรมาก คือจะบอกว่าเนี่ยออกมาจากบ้าน แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าเลย เพราะว่าตื่นสายค่ะ และที่ตื่นสายสิ่งที่ทำให้เรารอดในช่วงนี้นะคะ แน่นอนค่ะ นั่นคือแมสนั่นเองนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจค่ะ การที่จะออกมาได้เนี่ย หน้าเราต้องพร้อมถูกไหมคะ และเรื่องที่เจอในวันนี้สิ่งที่ทำให้มาอัดวิดีโอในวันนี้เนี่ย ก็คือ จะประชุม ซึ่งจะประชุมอีกครึ่งชั่วโมง คือคนอื่นเนี่ยเขาไปกันหมดแล้ว แล้วเหลือนี่คนเดียว คนเดียว ยังไงหน้าก็ไม่แต่ง แล้วก็เลยนี่ค่ะ หาสิ่งที่ช่วยชีวิตได้ที่สุดตอนนี้นะคะ เซเว่น เซเว่นใต้ตึกค่ะ เซเว่นคือทุกสิ่งและ everything ในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร อาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารกลางวันนะคะ หรือจะเป็นน้ำดื่ม รวมไปถึงนี่ค่ะ เครื่องสำอางประทินผิวของคุณทุกคนนะคะ และหนึ่งในนั้นค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ จะเรียกว่าแนะนำไงล่ะ เหมือนขายของเลยไหม ไม่ จะมาแนะนำที่แบบคือใช้แล้วมันปลื้มไง คือใช้มาสักพักเนี่ยก่อนจะทำหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็ต้องทำหน้าให้พร้อม งานผิวต้องมาทุกคน งานผิว งานผิวจริงๆ นี่เราไปเจอตัวนี้มา เห็นไหมคะ นี่มันคือตัว whitamin C Spot Serum ตัวนี้นะคะ มันเป็น Spot Serum ซึ่งเราสามารถจะใช้แต้มตามจุดด่างดำของเราเลยก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆอ่ะจะทาไปทั่วๆหน้าแล้วก็มาสไปแล้วก็นอนกันเลยก็ได้นะคะ ตื่นเช้ามาหน้าก็จะใสวิ้งแน่นอน นอกจากนี้นะคะอีตัวเนี้ยมันยังมีไฮยาลูรอนทำให้แบบผิวชุ่มฉ่ำเด้งมาก ฟูมากค่ะทุกคน มันดีตรงที่ใช้ได้ทั้งกลางคืนและกลางวันในซองเดียวกันค่ะทุกคน ยังไงคะ ยังไง คือมันซื้อแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วเราก็ไม่ต้องซื้ออีกเลยเว้ย ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ อ่ะ เนี่ยใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะไอ้พวกจุดด่างดำริ้วรอยที่มันมีอ่ะ เอ่อ ใครๆก็รู้ใช่ไหมว่า whitamin C เนี่ยมันจะช่วยปรับในเรื่องของสีผิวนะคะ ฝ้ากระอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันกระจ่างใสขึ้นนะ เดี๋ยวจะให้ดูในตัวของเนื้อของเซรั่มก่อน เพราะว่าลองเซรั่มอ่ะมันเป็นสูตรกลางคืนไง เดี๋ยวเราจะเทให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เซรั่มก็คือเซรั่มจริงๆนะทุกคน มีสติในการเท บอกก่อนเลยตัวนี้ต้องมีสติ เพราะว่าเป็นยังไงดูค่ะ นี่นะคะ น้องเขาไหลออกมาแบบนี้เลยทุกคน มันดีตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือดู ดูความ smooth ความลื่นไหลของเนื้อเซรั่มนะคะ อ่ะ ยังไง ซึมลงไปแล้วเด้อ เป็นไง ซึมแล้ว คืออยากจะทาหน้าแหละ แต่ว่าอันเนี้ย มันเป็นเซรั่มที่แบบใส่กลางคืนไง จริงๆก็ใส่ได้แหละ แต่ว่าทำให้ดูก่อนไง นึกออกไหม เออ มา ไอ้นี่เลยเป็นตัวครีม day cream นะคะ ซึ่งตัวนี้ ก็ มันจะแตกต่างกันตรงที่ไอ้ตัวนี้อ่ะ มันเป็นเนื้อครีม ซึ่งสามารถลงก่อนที่เราจะแต่งหน้าได้ เอาบีบออกมาอย่างนี้ก่อน ทุกคนเห็นไหม มันเป็นเนื้อครีมนะ มันก็จะมีแบบว่ายังไง ลื่นๆอ่ะ คือมันเกลี่ยง่ายอ่ะ ก็เลยแบบเลือกใช้อันนี้มานะคะ มันจะได้แบบซึมเร็ว ซึ่งมันซึมเร็วจริงๆนะทุกคน แล้วก็ลงไปก่อน เอาจริงๆ ใครๆก็รู้ใช่ไหมว่า whitamin C อ่ะ มันก็ช่วยในเรื่องของพวก จุดด่างดำ แล้วก็ทำให้สีผิวอ่ะ มันเสมอกัน ซึ่ง มันก็ขาวขึ้นนะ ใช้มาอาทิตย์หนึ่งอ่ะ รู้สึกว่าผิวหน้ามันขาวขึ้นระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็คือยังไง พอผิวหน้าขาวขึ้นหนึ่งระดับ เป็นปัญหาในการเลือกรองพื้น คือแบบ อะไร เอาวันนี้ ไหนๆก็เริ่มด้วยซองอันนี้แล้ว ฉันก็จะซองหมดทุกอย่างในชีวิตในการแต่งหน้าฉันเลยแล้วกันนะคะ อ่ะ มาแรกๆเรามีเวลา ตอนนี้ก็น่าจะประมาณจากที่พูดกับทุกคนเนี่ย เราก็น่าจะเหลือเวลาประมาณ เอ่อ สิบห้านาที ซึ่งการแต่งหน้า สิบห้านาที ทุกคนคะ สิบห้านาทีนั้น เราจะรอดกันไหมอ่ะ เราลงไปด้วย เนื้อ บี บี และรองพื้นก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่เราลงอีตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมเนี่ย มันซึมไปหมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราลงได้เลย เราสามารถลงแต่งหน้าทับไปได้เลยนะคะ มันก็จะไม่เป็นคราบเนาะ อืม ง่ายมากทุกคน ฉันขอยกกระจกขึ้นมาแล้วฉันไม่ไหวแล้ว ฉัน รีบมาก แต่วันนี้เราต้องใช้นิ้วนะคะ เอาจริงการใช้นิ้วในการแต่งหน้ามันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เว้ย เพราะว่ามันคือการรีบที่สุดแล้วกับ สิบห้านาที ต่อมานะคะ เธออย่าลืมทาคอนะทุกคน ซึ่งพวกเครื่องสำอางหรือเวชสำอางพวกเนี้ย มันสามารถทาคอได้นะ ไม่ใช่ว่าทาได้แต่หน้านะคะเพื่อนๆ ผิวหน้าและผิวคอเราควรต้องดูแลให้มันทั่วถึงนะคะ อ่ะ เมื่อเราลอง ลงรองพื้นเสร็จแล้ว เราต้องรอสักพักแหละ อุ้ยแต่ <laughs> อย่างที่บอกเซเว่นมีทุกอย่างจริงๆ ฉันก็มีแป้ง puff cushion เอาจริงๆการลงด้วยนิ้วอ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ขออนุญาตใช้ puff cushion ช่วยตบให้มันเข้าที่นิดนึงนะคะ อืม ทุกเซเว่นมีของและของทุกของก็คืออยู่ในเซเว่นนะคะทุกคน ต่อกันด้วยนี่ค่ะแป้งนะคะ เมื่อเราลงรองพื้นแล้วเราก็ต้องทาแป้งลงไปนะคะ อ่ะ ตอนนี้ เหลือเวลาเท่าไหร่ แกฉันเหมือนฉันทำ challenge เลยเว้ยแบบ challenge ในการ เอ่อ แต่งหน้าสามนาทีอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหล ซึ่ง ซึ่งไปแล้ว แต่เขาประชุมเขาตามแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า ดี ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ แคร์รอยดำอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า หน้าเราดีขึ้นไง เรามั่นใจว่าหน้าเราดีมากเว้ย หน้าเราต้องดีแหละ หน้าเราไม่ดีเราก็ไม่สวยไง เราต้องสวย เมื่อเราสวยหน้าเราก็ดีไง งงปะ ไม่ต้องงงนะคะทุกคน ต้องกั้นหายใจนะคะ อ่ะ สิ่งแรกนะคะที่ เริ่มก่อนโดย โดยการที่เราวาดลงไปตามคิ้วเดิม ดี รู้สึกดีที่ตัวเองมีคิ้ว อยากจะขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ที่ตอนเด็กๆเนี่ย วาดคิ้วไว้ให้สวยงามนะคะ ดกดำกันเลยทีเดียวนะ สีที่เราใช้นะคะ ก็เป็น สีดำ อ่ะ เป็นไง เท่ากัน การเขียนคิ้วไม่เท่ากัน ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะทุกคน นะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเติมไปด้วยตา เนื่องจากวันนี้นะคะ ประชุม เราก็จะต้องทำหน้าตาที่แบบดูสดใสเล็กน้อย เราจะใช้ตัวเป็นตัวครีมแบบซองที่หาซื้อได้เซเว่นเนาะ แล้วก็ปาดลงไป เพราะว่า เราจะใช้สีโทนสีส้มนะคะ เพื่อให้ดูแบบ สดใสสดใส เล็ก อาจจะต้องมีทักษะ ในการปาดนิดนึง อย่าปาดเยอะ ค่อยๆปาดไปนะคะ สีทุกสี เราต้องค่อยๆลงก่อน อย่าเพิ่งหนักมือ ถ้าเรายังไม่รู้จักมันจริงๆนะคะ ว่า ไอ้ยี่ห้อนี้ ไอ้สีอันนี้มันเข้มแค่ไหน หรือว่าเบาแค่ไหนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆปาดไปนะคะ เมื่อเรามีตัวครีมแล้ว ทุกอย่างหนึ่ง ถ้ามันเป็นตัวเนื้อครีมแล้วเพื่อนๆ รู้สึกว่าเป็นคนที่เปลือกตา มัน เราสามารถใช้ อ่า แป้ง แป้งพับ หรือแป้งฝุ่นก็ได้ ถูๆลงไปแล้วก็แบบ ลงทับลงไปที่เปลือกตาได้นะคะ เพื่อ เพื่อเป็นการแบบซับน้ำมันของ เอ่อ เครื่องสำอางตรงนี้ได้ แต่สีมันก็จะ drop ลงไปนิดนึง คือการแบบเหมือนเป็นการ blend สีให้มันเข้ากันมากขึ้นด้วยนิดนึงนะคะ อ่ะ มันก็จะเป็นสีส้มเท่ากันแล้ว อ่ะ สมมุติว่าเท่ากัน เพราะว่าไม่ไหวแล้ว จะไม่ทันแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาลิปค่ะ มาปัดแก้ม เราสามารถใช้ลิปสติกในเซเว่นนะคะ ปัดแก้มได้ เอาจริงๆลิปสติกสามารถแต่งได้ทั้งตาทั้งหน้าและปากนะคะทุกคน อ่ะ ปาดไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอ เอาไม่ใช่ อันนั้น อันนั้นเอาไว้แต่งอนิเมะนะคะทุกคน แล้วปัดมาค่ะ วันนี้เราจะเป็นโทนส้มเนาะ อย่างที่บอกไป เพื่อการง่ายต่อการแต่งนะ อืม เป็นสีส้มนะคะ ปัดไปเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะลงไปด้วยนี่ค่ะ ลิปสติก อันที่เราเอามาทาแก้มนั่นแหละ ลงไปเลย เป็นสีปากกับสีแก้มสีเดียวกัน ไม่ได้แคร์ใดๆอยู่แล้วค่ะทุกคน เพราะยังไง ประชุมก็ต้องใส่แมส แต่เราหาแคร์ไม่ เราก็ทาปากเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นทาไปค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จนะคะ ไม่งั้น เราก็จะทำให้ตามันคมขึ้นนะคะ โดยการเขียนปาดอายไลเนอร์ไป วันนี้มันเหมือนเป็น challenge จริงเลยทุกคน ก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่ต้องปัด อ่า ไม่ต้องใส่แมสเนี่ย เราก็ต้องมีการ shading highlight อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน และตอนนี้ <laughs> เอาจริงๆปะ จะบอกว่าแต่งหน้าเสร็จแล้ว ได้ไหม ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่ประมาณ ห้า นาทีอยู่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวไปเตรียมของประชุม แล้วก็เนี่ยให้ดู finish look นะคะ ได้อยู่ ได้ไหม ได้แหละนะคะ ก็ขอบคุณวันนี้ของในเซเว่น แล้วก็การเตรียมผิวที่ดีของเราต้องขอบคุณด้วยนะคะ ที่เราไปทดสอบและทดลองของเรามานะคะ กับ Cathy Doll นะคะ น่ารักมาก เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องขอจบคลิปก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะไปประชุมแล้วค่ะ บ๊ายบาย